สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทั้งช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ตื่นแต่เช้าครับมื้อนี้
พี่สร้างแต่งหน้ากับ
อ๋อ
มาคือกัน
มาพร้อมกันเลย
มาฮอดกอง น้องอุ๋งอิ๋งมาเช้าจังเลยว่าซั่น
ตอนนี้ยังบ่ทัน6 โมงครับ
ค่ะ หรือเปล่าถ้าสีขาวมันจะผิดธรรมชาติมากเลยนะ
มื้อที่สองครับมื้อนี้ เมื่อคืนก็
เครื่องมันอันนี้ไหม
เสร็จ
สีใสหรือเปล่า
เกือบ4 ทุ่ม
เอาอย่าง
บ่ทันละบ่ทันหิวแต่เช้าเอาบ่ได้เอาเขาอันนั้นบ่
กินเบาๆหน่อย
ร้านค้าบ่ทันเปิดนี่ยังเช้าอยู่
โอ้โห
บ่แบบอบไมโครเวฟนะโจกแซ่บดี
แบบนี้แซ่บกว่า เอาอย่างอีกบ่
บ่เอาดอก
อ๋อพี่นัทขับรถเหรอ
ไปเลยบ่
อืม
หมูปิ้งบ่ทันปิ้งเพิ่นบ่ทันย่างเนาะ
พี่หนึ่ง มันเปลี่ยนชื่อแล้ว เล่นในเรื่อง ไม่ได้ใช้ชื่อเดิมแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ ไหน
เซเว่น มีเซเว่นที่ไหนมีพวกเราที่นั่น
เซเว่น เซเว่นปลายบัว พัฒนา
ก่อนถึง X Studio
มื้อนี้เราสิไปสุดแบบสุดสตูดิโอเลย
แม่น
แต่งหน้าที่เดิมแต่ว่าต้องนั่งรถกอล์ฟไปแบบ
มันใหญ่เด้น้องอยู่หั้นเนาะ
แม่นค่ะ เพิ่นเซตขึ้นมาเป็นแบบ
พระเอกสิไปวะ
บ่ได้อยู่หม้องเก่าบ่
อยู่หม้องเก่าค่ะ แต่ว่า
บ่
ยามไปถ่ายน่ะต้องนั่งรถไป เพราะว่าย่างไปไกลแรง
อ๋อ
เดินไม่ไหว
เอาไปเอามา สินี้น้ำนางเอกจ่อย
ในรถ
ผู้ใด
น้องนัทนะพี่นัท
อ๋อเมื่อกี้นี่บ่แม่เพิ่นบ่
แม่เพิ่นแม่นจ้ะแม่เพิ่นมา
อ๋อ
เฮ้ยแต่ว่า เดี๋ยวหนูได้คุยกับแกเพราะว่าหนูเอาเฟซให้แกแล้ว มันทักหาแกไม่ได้ เอาไลน์ดีกว่า พ่อ
หึ
ขอโทษฉัน
โทรศัพท์อยู่หน้ารถ
เพราะว่าตอนลงไม่สิบเลย
ถือบ่น่ะเลขพระเอกนะอุ้งอิงเอามาตรวจให้เพิ่นเบิ่งเด้อ
ในหนาตัวถึง
บ่ถือ
โอ้
ใบเดียวก็บ่ถูกซ้ำ
รางวัลอื่นก็บ่ถือติ
ย่างไปก็ได้ตัวนี้ ถึงแล้ว
นางเอก
อันขอไลน์หน่อยนะ เฟซหนูไม่ขออะไร มีคนขอไลน์แต่เช้าเลยอะค่ะ
โดนขอไลน์แต่เช้าเลยค่ะ 9221
เราเรื่อง
นี่ตาแต่ละคน
โอเคเลยเรา
ขอบคุณค่ะเบบี
ใจไลน์ดีกว่า
ของพี่นัทเยอะไหมวันนี้
เราก็ทายก็หนาตัวประมาณ แม่นี่
ตื่นยังโมงนี่พี่นัทนอนใส่
ไอ้ อ๋อ สวยที่สุด
ดารารอคุณแม่ ดาราขับรถ ผู้จัดการนั่งรถ ดาราขับรถ
แกรถคันนี้ออกรู้เด้อ
เลขออกรู้ ตัวจะไฟซื้อเลขเก่าหรือเปล่า
คือตื่นแต่เช้าแถวยังไงอันนี้อ่ะ
ถ้าตรงนี้ต้องมาอีกแล้วฉาก
อ๋อ แอคทีฟแต่เช้าเลย นี่ผู้จัดการ
เมื่อยเบิดปากร้อนใน มันหายาร้อนในบ่มี
กินน้ำเย็นเยอะๆ เดี๋ยว ร้านยาตรงนี้เดี๋ยวสายๆก็เปิดแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันเมื่อวานนี้พี่หมอนมา8 โมงร้านยาก็เปิดแล้ว
บอกกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะอุ้ยอีกนานมากกว่าจะเจอกัน คิดถึงมากเลย
พอกันใช้
ไล่บ่
อย่าทักหาแม่กัน
เที่ยงคืนพอกันได้ตอบตอนเที่ยงคืนมารับมานอนบอก
ทำไมเราลุกมาเหี่ยวบ่
เมื่อวานสิ
<laughs> เบาหวานขึ้น <laughs> หมูปิ้งก็บ่ทันย่าง
เศร้าแห้ง
ร้านอาหารบ่ทันเปิดดอกเช้าอยู่ มีแต่เซเว่นล่ะ
ตามเวลานัด
คือตอนนี้เราทักหาแม่แล้ว
มีแต่เซเว่นล่ะกำลังเปิด
เราเพิ่งตื่นดอกนี่สิ
เปิดตลอด ปะ
อืม
มื้อนี้อีกมื้อหนึ่งครับ มื้อคืนนี้ก็
ถ่ายรูปไปให้แม่
เสร็จ 3 ทุ่ม มื้อคืนนี้ 3 ทุ่มเลยเนาะ
แม่นมื้อนี้ก็สิบ่
สามทุ่มครึ่ง
มื้อนี้ก็สิบ่อัน เฮาเล่นจักฉากอะตอนนั้น
มันจักฉากมื้อนี้หลายบ่
มื้อวานนะ
มื้อนี้อีก หาซีนที่มีในใบแต่ว่าก็อาจจะเพิ่ม
บ่
ส่ำวานนี้บ่
แม่นมื้อวานนี้ก็เพิ่ม
บ่
ย้านเพิ่ม
แต่ว่ามื้อนี้เริ่มไวอาจ จะบ่ค่ำส่ำมื้อวาน
อืม
แล้วก็มื้ออื่นมีรายการโต๊ะหนูแหม่ม
ครับมื้ออื่นอีกมื้อหนึ่งครับ
ใช่ พี่น้องเฟซหนูยังเข้าบ่ได้เด้อค่ะตอนนี้
พี่หนูแหม่มสุริวิภา
ทัก LINE อย่างเดียว
เฟซใช้การบ่ทันได้ครับ
แม่น
เดี๋ยวจะได้ อาจจะได้เปิดใหม่ล่ะ
ติดตามในเพจ
ครับถ้าติดตามทางเพจครับ
พ่อแม่อุ๋งอิ๋งก่อนนะจ๊ะ
ถ้าเปิดใหม่ก็
กับใน YouTube
ให้พี่น้องเข้าไปติดตามใหม่ครับ
ช่องทางหลักๆ ตอนนี้ก็คือเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็วันที่ 13เด้อจ้ะพี่น้องวันเกิดอีหลากันยามมื้อแลงก็มีการแสดงโชว์คือเก่าเนาะบางเที่ยพ่อพ่อแม่เพิ่นอาจจะสับสนว่า วันที่ 13 มันเป็นงานแบบไหนวิธีการ FC ไปร่วมได้ไหม ไปได้จ้าพี่น้องจ้า
ถ่ายลงกลุ่มกัน
ไปได้เด้อไปกันหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง
ฝากพี่น้อง FC ครับ วันที่ 17 กรกฎาคมนี้ครับ พร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ คายอ้อครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไป